โอเค สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะมาอ่านมังงะเรื่องยอดดาบอมตะตอนที่ สิบสอง นะครับ สิบสอง ถึงตอนที่ สิบหก นะครับ ก็ใครที่อยากอะไรเรื่องนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณเพจแปลทั้งคืนนะครับ ก็ใครที่อยากจะไปอ่านเองก็ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะ สามารถไปอ่านได้นะครับ โอเค ก็ถ้าเสียงเบาหรืออะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ พอดีไมค์ผมไม่ดีนะครับ ก็ใครที่อยากให้ผมมีเสียงให้ดีขึ้นก็โอนมาได้นะครับ เพื่อผมจะไปซื้อไมค์ตัวใหม่นะครับ โอเค ไปชมคลิปกันเลยพระเอกเราก็ฝึกวิชาดาบอยู่นะครับพระเอกเราก็เอาดาบดาบไม้นะครับ ไปแทงต้นไม้นะครับ เป็นรูนะครับพระเอกก็คิดนะครับ ศิลปะการต่อสู้นั้นจะมีประโยชน์สำหรับคนที่ตั้งใจฝึกฝน และฉันได้ฝึกฝนอย่างหนักเป็นเวลาสามวัน และในที่สุดฉันก็สามารถเจาะต้นไม้ ลงไปได้ตั้งห้านิ้ว ฮ่าฮ่าตอนนี้เราไม่สามารถพักได้ เพราะไม่มีทางลัดใดดีกว่าความพยายาม ตัดภาพมาที่ลิงนะครับ แทงลึกไปตั้งห้านิ้ว พระเอกเราก็คิดต่อนะครับ ถ้าฉันใช้ดาบจริงฉันจะสามารถทะลวงต้นไม้เหล็กนี้ได้ไหมนะ เฮ้ย ก็มีคนพูดนะครับ เฮ้ย ไอ้ฟางหูเทียนมันอยู่ตรงนี้ ข้าพบมันแล้ว พระเอกเราก็เปิดเลยนะครับ แล้วก็พูดนะครับ แสหาที่ตายนักนะ แล้วก็ปาไม้ไปนะครับ พระเอกก็ปาไม้ไปเสียบที่แขนนะครับ แล้วดาบของศัตรูก็ตกนะครับ พระเอกก็พูดนะครับ เฮ้ย แกเป็นใครฮะ แล้วก็ดาบชี้นะครับ แล้วก็มีคนพูดขึ้นนะครับ ฟางหูเทียน แกคิดจะทำอะไรฮะ ฟางหูเทียน วางดาบของแกลงซะ พวกเราสงสัยว่าแกเป็นฆาตกร ที่ฆ่าปรมาจารย์สองของพวกเรา ตอนนี้พวกเราวางตะข่ายไว้หมดแล้ว แกหนีไปไหนไม่ได้หรอก เป๋ก็คิดนะครับ นี่มันพวกตระกูลฮั่น พวกมันรู้ว่าเราฆ่าหันลาหุ และพวกมันรู้ได้ยังไงกัน หรือว่าพวกมันเห็น พวกมันรู้เรื่องฮั่นลาหุออกตามล่าเสี่ยวไป มันเป็นเรื่องยากที่จะคิดหนี อืม พระเอกก็เตะไปนะครับ พวกตระกูลฮั่นก็พูดนะครับ ฝางอูเถียน แกกล้ามากนะ ที่มาทำร้ายคนของตระกูลฮั่น ของพวกเรา วันนี้แกตายแน่ ย่า ก็แค่วิชากระจอกยังไงวันนี้แกก็ต้องตายไอ้ฟางวูเทียน ตระกูลของแกจะต้องทรมานเหมือนตระกูลของฉันย่า พระเอกเราก็ใช้ดาบของพระเอกนะครับฟันดาบของศัตรูหักเลยนะครับ พระเอกก็เอาดาบแทงคอศัตรูนะครับ ไอ้พวกนี้ก็คิดนะครับอันตรายเกินไปแล้ว ใครไม่อยากตายก็ถอยกลับไปซะ พระเอกก็พูดนะครับ ทุกคนฆ่ามันพระเอกก็พูดนะครับ ทำยังไงดีวะเนี่ย เสี่ยวไปช่วยกันหน่อยนะ ย่า พระเอกของเรากับเสี่ยวไปก็ได้ต่อสู้กับตระกูลฮั่นนะครับ ก็มีคนพูดนะครับวูเทียน เจ้าไปนั้นหรือเปล่า พระเอกก็ตอบกลับไปนะครับเกือบไปแล้ว ข้ารีบมาที่นี่ด้วยความเร็วทั้งหมดที่ข้ามีเลยนะแต่ไม่คิดว่าพวกมันจะมาถึงก่อน โชคดีนะที่เจ้าไม่เป็นอะไรวูเทียนเจ้าเป็นคนฆ่าฮั่นลาหุหรือเปล่า แต่กับพวกนะครับใช่ไม่นึกเลยว่าพวกมันจะรู้ แล้วเจ้าจะทำยังไงกับคนพวกนี้ต่อล่ะ ปล่อยแบบนี้แหละ อีกคนนึงพูดนะครับ เจ้าอย่าได้ประมาทตระกูลฮั่นโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ฮั่นโฉ หยาเขามีความแข็งแกร่งเช่นเดียวกับพ่อของเจ้า และตอนนี้มันน่าจะแข็งแกร่งขึ้นมากกว่าหลายปีที่แล้ว ไอ้หมอนี่ก็พูดนะครับทันทีที่ข้าเห็นคนของตระกูลฮั่นออกจากเมืองและรู้ว่าเจ้าฆ่าหันลาหุ ข้าก็รีบมานี่ทันที เจ้าควรจะหนีไปซ่อนตัวละ เพกพูดนะครับหนีเหรอ จะกลัวตระกูลท่านไปทำไมในเมื่อท่านพ่อหายจากอาการโดนพิษแล้ว ไอ้อีกคนก็พูดนะครับเจ้าน่ะยังไม่รู้อะไร พ่อของเจ้ายังไม่ได้รักษาอาการของมันหรอก เพกก็ตกใจนะครับ เอ๊ะพิษสวรรค์ในตัวพ่อของเจ้ายังไม่ได้รับการรักษา ตอนนี้ทุกคนในตระกูลฟางคิดว่าพิษสวรรค์ในตัวพ่อของเจ้าถูกรักษาแล้ว รวมไปถึงคนในเมืองชิงหยวนและหัน โชหยาด้วย เพราะเหตุนี้ หันโชหยาจึงไม่กล้าลงมือกับตระกูลฟาง แต่จะส่งคนมาจัดการเจ้าแทนแต่ด้วยสถานการณ์เช่นนี้ ไม่ช้าก็เร็วทุกคนจะรู้เรื่องพ่อของเจ้าแน่ อีกคนนึงก็พูดนะครับ มีแต่เจ้าเท่านั้นที่ช่วยตระกูลฟางของเราได้ เพจก็พูดนะครับ แต่ ข้าไม่ได้มีพลังมากพอที่จะสู้กับ ฮั่นโชหยานะ เพจก็พูดนะครับ อีกคนนึงก็พูดนะครับ ยังไม่ใช่ตอนนี้หรอก แต่เป็นในอนาคตต่างหาก ข้าคิดว่าเกี่ยวกับมันในระหว่างทางที่ข้ามาที่นี่ ข้าคิดว่าเจ้าควรจะไปสำนัก หยวนหยุนในทันที ตราบใดที่เจ้าสามารถผ่านการประเมินเพื่อต่อสู้สำนัก หยวนหยุน ความสามารถของเจ้าก็จะแข็งแข็งแกร่งขึ้นในไม่ช้า ไปเลยเหรอ ไม่ใช่ว่ามันจัดขึ้นต้นปีหน้าเหรอ ข้ารู้เรื่องนั้นดี เจ้าควรไปที่หยวนหยวนในตอนนี้ เพราะมันมีดอกบัวสวรรค์อยู่ ข้าได้ยินมาว่าดอกบัวสวรรค์สามารถรักษาพิษของพ่อเจ้าได้ ดอกไม้นี้ปรากฏในเทือกเขาหยวนอู้เมื่อหนึ่งหมื่นปีที่แล้ว ดังนั้นข้าคิดว่าเจ้าควรจะไปเทือกเขาหยวนอู้ เพื่อค้นหาดอกไม้ในตอนนี้ มีเจ้าลิงอยู่ด้วย เจ้าอาจจะหามันเจอได้ แต่ถ้าเจ้าหาไม่เจอเจ้าก็สามารถสอบเข้าสถาบันหยวนยุนได้ ตามเวลาด้วยวิธีนี้ จะทำให้เจ้าปลอดภัย แต่เพกับพูดตอบกลับนะครับ ก็ดีนะ ไอหมอนี่ก็บ่นครับ อย่ามัวเสียเวลา เจ้าคนไปได้แล้ว คนอย่างตระกูลฮั่นสามารถหาเจ้าเจอได้ง่ายๆ หากฮั่นโชหยามันออกมาตามล่าตัวด้วยตัวเอง มันจะยากสำหรับเจ้าที่หนีไป ไป ไอหมอนี่ก็คิดนะครับ ข้าหวังว่าตระกูลฟาง จะปลอดภัยจนกว่าเจ้าจะกลับมานะ เสี่ยวไป ไปกันเถอะ สิ่งที่เราพูดจะไม่ถูกส่งต่อ ดังนั้นเพื่อทำให้มั่นใจว่าไม่มีใครเหลือรอด ก็ตายซะ ชึบ ลูกสมุนตระกูลฮั่น หัวหน้า พวกเราขอไปจัดการฟางจิ้งฉาน แสนโฉดชั่วได้ไหมครับ หัวหน้า หัวหน้าก็พูดนะครับ ข้าก็แทบจะทนไม่ไหวที่จะฆ่ามัน แต่เป้าหมายของเราคือ ฟางหูเถียน มันก็ทำกับตระกูลฮั่นของเราขนาดนี้ ในอนาคตเราจะต้องทำลายตระกูลฝางให้ได้ และข้าสัญญาว่าจะฆ่าฟางจิ้งฉานให้จงได้ ไอ้ฟางจิ้งฉาน เอ๊ะ ในที่สุดก็เจอมัน ทุกหน่วยไปฆ่ามัน พระเอกก็คิดนะครับตระกูลฮั่นมันจะทำอะไรกันแน่ อ้ายเจ็บแผลเว้ย อีกแค่เจ็ดวัน อีกเจ็ดวันตระกูลฮั่นมันจะออกมาตามล่าข้าแน่ พระเอกก็คิดพันนี้นะครับ ข้าไม่ได้คาดหวังว่ามันจะเก่งหรอกนะเพราะไม่รู้สึก ถึงพลังเหมือนของท่านอาของข้า แล้วก็ไอ้เจ้าลิงก็ ดึงเสื้อนะครับ เจ้าลิงก็หยิบกิ่งไม้มาครับและเขียนว่า จุดหมายอยู่อีกแค่ไม่ไกล พระเอกก็พูดนะครับเจ้าพาข้าไปหาคนที่สอนเจ้า ให้เขียนและเรียนเรื่องสมุนไพรได้หรือไม่ เสี่ยวไปดูเศร้าไปเมื่อฉันถามถึงเขาสงสัยเขาคงเสียชีวิตไปแล้ว พระเอกก็คิดพันนี้นะครับ พระเอกรู้สึกถึงอะไรบางอย่างนะครับ พวกมันมากันเยอะเชียว พระเอกก็แอบในพุ่มนะครับ หยิบดาบออกมานะครับ พระเอกก็ฟันไปหนึ่งคนนะครับแล้วก็มีคนสังเกตเห็นนะครับ มีบางอย่าง ฟางหูเทียน พระเอกก็ฟันนะครับแล้วก็ใช้พลังนะครับต่อยไปเลยนะครับ ไปตายซะฟางหูเทียนยา ไอ้ฟางหูเทียนนั่นมันไอ้ฟางหูเทียน ฟางหูเทียน พระเอกก็คิดนะครับการตอบสนองรวดเร็วมาก ทุกคนล้อมมันไว้อย่าปล่อยให้มันหนีไปได้ ชิบหายแล้วซุ่มโจมตีหรือ พระเอกก็พูดนะครับ เสี่ยวไปหนีเร็ว ไอหัวหน้าตระกูลฮั่นออกมานะครับจะหนีไปไหนกลับไปที่เมืองชิงหยวนกับข้าซะ กลับไปตระกูลฮั่นกับข้าซะย่า แกต้องตายย่าพระเอกพูดนะครับนั่นมัน ฮันกุย พระเอกพูดนะครับเข้ามาเลยข้าพร้อมจัดการแกแล้วย่า มัด มัดดาวตกย่าจ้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 า ทั้งสองคนก็ปะทะกันนะครับ ตูม พระเอกเราก็หนีเลยนะครับ ไอฮันฮันกวยก็พูดนะครับ พลังปราณที่ยุ่งเหยิงนี่มันอะไรกัน ข้าต้องฆ่ามันให้ได้ ย่า พระเอกก็วิ่งมาสุดนะครับข้างหน้าหน้าผาพระเอกก็ตกใจเบรกนะครับ ชิบหายแล้ว พระเอกก็คิดในใจนะครับ นี่มันเหว ข้าไม่มีทางหนีแล้วสินะ พระเอกก็คิดนะครับเสี่ยวไปเจ้ากำลังพาข้าไปตายนะ ไอ้พวกวุโสฮั่นก็พูดนะครับ เจ้ากระต่ายน้อยทำไมไม่หนีต่อล่ะ พระเอกก็เหงื่อตกเครียดแล้วครับ ไอ้ฮั่นกุยก็พูดต่อนะครับ ขนาดสวรรค์ยังต้องการให้แกตายเห็นหรือยังล่ะฮ่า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  เสี่ยวไปก็ร้องนะครับเจี๊ยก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  เพกก็หันไปแล้วนะครับ ไอ้ฮั่นกุยก็พูดนะครับ ไปจับมันมา ย่า เพกก็คิดนะครับ ไม่มีทางอื่นแล้วสินะ เพกก็กระโดดกับไอ้เสี่ยวไปนะครับ ไอ้ฮั่นกุยก็คิดนะครับอะไรกัน นี่มันกล้าคิดฆ่าตัวตายเลยหรือ มันกล้ากระโดดจริงๆเลยเนี่ย โอเคนะครับก็ขอจบ ตอนนี้ก่อนนะครับก็ใครที่อยากจะแลเรื่องนี้อีกก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมไม่ทำเรื่องเดียวนะผมทำหลายเรื่องนะครับผมจะลงทุกเรื่องอ่ะเออถ้าเรื่องไหนผมอ่านอ่านทุกเรื่องอ่ะโอเค ก็ใครที่อยากจะชอบชอบคลิปนี้ชอบคลิปไหนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe นะครับ ใครที่อยากจะสนับสนุนช่องผมก็โอนมาได้นะครับเป็นกำลังกำลังใจในการทำคลิปนะครับส่วนเรื่องอื่น ก็รอนะครับผมจะทำมาให้เร็วที่สุดนะก็เท่าที่เป็นไปได้ โอเคก็ฝากผลงานไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บสวัสดี